เบื่อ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 ฉันขอจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ
จะลูกทุ่งลูกกรุงสตริงหรือว่าแนวไหนก็ได้นะคะ ยังเล่นกันได้เข้าขากันดีเหมือนเดิมเลยค่ะ แม้ว่าจะมีช่วงที่ต้องห่างการซ้อมร่วมกันไป ต่างคนต่างซ้อมกันผ่านโลกออนไลน์ แต่พอคลายล็อกค่ะวง S ทู เอส Fly High มูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอด ตอนนี้ก็รับฝีมือนะคะ พร้อมลุยงานกันเต็มที่แล้ว โดยทุกๆวันเสาร์ค่ะเขาจะมีการไลฟ์ระดมทุนการกุศลให้กับหลายๆหน่วยงานอย่างปีนี้มีไลฟ์ช่วยทั้งวัดพระบาทน้ำพุ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จัดหาเครื่องดนตรีให้โรงเรียนคนตาบอดในต่างจังหวัด แต่ว่าที่คิดถึงกันจริงๆ คือการได้ไปเล่นดนตรีสดนอกสตูดิโออย่างที่เคยเป็นมาค่ะ งานจ้างงานเลี้ยงงานอีเวนต์และการเล่นดนตรีเปิดหมวกในพื้นที่สาธารณะ เช่นรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็เคยไปนะคะ ปกติพวกนี้เนี่ยเดือนหนึ่งจะต้องมีอย่างน้อย สามถึงสี่ งานในช่วงที่กิจกรรมต่างๆ เริ่มคลายล็อก วงดนตรีคนตาบอดก็เลยเริ่มมีหวังนะคะ หากก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่ก็เป็นช่วงเวลาที่คนอื่นเขาก็อยากได้การจ้างงานด้วยเช่นกันค่ะ
การแข่งขันสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าศิลปินที่ทั่วไปที่ที่สายตาปกติเนี่ย อย่างสมมุตินะเขาผ่านรายการประกวดอะไรมีรางวัลมีอะไรอย่างเงี้ย คือจากยอดที่เขาดีลไว้เนี่ยค่าตัวเขาเขาก็ up up ลงมาพอ up ลงมาเนี่ยมันก็อาจจะกระทบกับแต่เราอาจจะลดจำนวนปริมาณของนักดนตรีเรานี่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นวงใหญ่ ตอนนี้ก็อาจจะเหลือสามชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยตามตามมาตรการตามความปลอดภัยนะ
ครับถ้างานอีเวนต์ก็ <laughs> อยากให้เริ่มมีมาครับเพราะว่า มันก็จะเป็นหนึ่งในอาชีพเสริมที่เราพอจะ เอ่อทำได้แล้วก็ ก็จะเป็นประกันรายได้ว่าเรา คือ ไม่ว่าคนตาบอดตาดีผมว่าจริงๆก็มีภาระมีค่าใช้จ่าย ครับโควิดก็จะสอนให้เรารู้ว่าต่อไปนี้เราต้องเก็บตังค์
ที่ผ่านมาค่ะสมาชิกก็หมุนเวียนนะคะ เช่นนักร้องในวงดนตรีก็ปรับตัวกันไปทำอย่างอื่น อย่างที่เห็นนี้ส่วนหนึ่งก็ฝึกมือเป็นบาริสต้าค่ะ ชงกาแฟในคาเฟ่เล็กๆ เขาใช้ชื่อว่า S ทู เอส Cafe นะคะ มีขายทั้งใน Delivery แล้วก็มาซื้อกันได้ที่มูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอด อยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สิบเอ็ด ค่ะ ขณะที่หลายคนยอมรับว่าเพียงเงินเดือนเลี้ยงตัวจากงานหลักเนี่ยคือการเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสถาบันดนตรีคงไม่พอค่ะ แม้การทำงานวงดนตรีรวมไปถึงการแสดงเปิดหมวกจะเป็นเหมือนรายได้เสริม แต่สำหรับชีวิตนักดนตรีอาชีพเสริมที่หายไปปีกว่า ก็กระทบความเป็นอยู่ไม่น้อยค่ะ
เช้าถ้ามีเวลาก็จะจะไปเล่นก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยครับแล้วก็เข้างานแล้วก็หลังจากนั้นเลิกงานเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่เลทมากเราก็จะไปเล่นช่วงเย็นอีกรอบคือเล่นดนตรีเสริมเอ่อก็จริงแต่ว่ามันเหมือนเป็น รายได้ที่เป็นรายได้หลักไปแล้วครับเพราะว่าเราเล่นประจำนะครับคู่กับกับเงินเดือนที่เรามีแต่ว่าก็พอพอมันหายไปสักสักช่องทางหนึ่งเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างกระทบแต่เราก็
ทุกปีค่ะทางมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดมีการจัดโครงการ From Street to Star ค่ะจากถนนสู่ดวงดาวอบรมนักร้องนักดนตรีคนตาบอดเพื่อให้เอาไปประกอบอาชีพได้นะคะมีผู้ผ่านการอบรมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนซึ่งก็จะผลัดเปลี่ยนมาเป็นสมาชิกหมุนเวียนของวง เอส ทู เอส ค่ะ
คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง